ผมเดินทางมาหาครอบครัวหนึ่งซึ่งได้รับรู้ว่าเขายากลำบากมาก ในวันที่ผมมาเนี่ยก็ได้เจอแม่ลูกคู่นี้แหละครับ ในตอนเช้าผมก็ปฏิสัมพันธ์อย่างดีเลย เอาขนมไปล่อเด็กก่อนเลย
ลาบูบู
อันนี้อะไร ลาบู
ลาบูบูเหรอ เอาไป
ขอบคุณค่าหรือยัง
มีเพื่อนกี่คน มีเพื่อนสนิทกี่คนลูก
สองคน
สีไหน
หน้าสีชมพู
เอาสีชมพู เอาให้เพื่อนคนอื่นด้วย ใส่เป๋าโรงเรียนไปลูก เอาละทีนี้ก็ประทับใจกันแล้วใช่ไหม เอาละนี่แหละก็คือจุดเริ่มต้นของผมละ หลังจากที่ผมส่งเขาไปโรงเรียนกับแม่เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย วันรุ่งขึ้นผมมาหาใหม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม่ของน้องเนี่ยครับยังต้องทำงานอยู่เพื่อที่จะหารายได้ให้กับครอบครัวนะครับ เพราะแม่ทำงานอยู่คนเดียวครับ งานก็จะจะเข้าผมเนี่ยแหละครับ เนื่องจากอะไรตัวเล็กอะครับ แม่เขาฝากไว้กับผม เรายังไม่ได้สนิทกันแล้วหน้าที่ดูแลไอ้ตัวเล็กจึงกลายเป็นของผมไปโดยปริยาย น้องอายุห้าขวบครับ ผมกับโทนสบายแล้วงานนี้เออ
แต่มันรั่วไปแล้ว
มันรั่วไปแล้ว มันปะได้ไหม
ไม่ได้แล้ว มันรู้ยังไงอะ
รูยังใหญ่เลยเหรอ เดี๋ยวลุงโทนปะได้ เออ เอาเปล่า
แต่ว่าลองเป่าตรงตุ่นมันก่อนนะ
ต้องเป่าตรงตูดมันอีก น่าจะมืดซะก่อนมั้ง <laughs> เป่าแล้วเวียนหัว
หน้าจะแดงไม่ใช่หน้าจะมืด
เออ เออ หน้าแดงเลยแหละ เป่าจนหน้าแดงเลยแหละ
ให้กินเหล้าหน้าแดงเนี่ย
กินเหล้าหน้าแดงไหนแล้ว
กินแล้วหน้ามืด
กินเหล้าหน้ามืดเลย
กินเหล้าหน้าแดง
อ่ะอย่างลุงโทนนี่หน้ามืดหรือหน้าแดง
หน้าแดง
แน่นะ ดูดิ หน้ามืดหรือหน้าแดง
หน้าแดง
หน้าแดงใช่ไหมอ่ะแล้วลุงอ่ะ ลุงอ่านนะ หน้ามืดหรือนะ หน้ามืดหรือหน้าแดง
หน้าขาว
หน้าขาว
แต่ลุงหัวไม่หน้าขาว
ลุงโทนไม่หน้าขาว เพื่อกระชับความสัมพันธ์และลดความตึงเครียดระหว่างเรา ผมก็ต้องตีเนียนกับไอ้ตัวเล็กนี้ให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าแม่เขาฝากไว้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ได้เรื่อง น้องอายุห้าขวบครับ ชื่อพร้อมเพิ่ม ที่รู้ๆก็คือน้องไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มีโรคประจำตัวด้วยโรงเรียนน้องก็อยู่ไกลพอสมควรเลย
อย่าไป อย่า
แต่ว่าวันนี้น้องหยุดครับ แม่ของน้องก็ยังต้องรับจ้างหาเงินเหมือนเดิม เอาละหลังจากที่เราเริ่มมัดผมมัดอะไรกันแล้ว ผมว่าเราเริ่มสนิทกันแล้วนะ หลังจากนั้นผมก็ได้หมอนวดประจำตัวมาเฉยเลย โอ้เก่งอ่ะ นี่ลุงก็สบายเลยดิ โอ้
นวดเก่งมาก
นวดเก่งด้วยอ่ะ
ที่ ที่ ที่โรงเรียนหนูก็นวดให้คุณครู
อ๋อที่โรงเรียนลูกก็นวดให้คุณครูด้วยเหรอ
ใช่
โอ้คิดตังครูไหม
อย่าแต่หนูนวดตรงหัวก็ได้
นวดตรงหัวได้ด้วย รวยแล้ว
Wow.
<laughs> โอ้
นวดตรงหน้าผากก็ได้นะ
โหนวดผักก็ได้ด้วยเหรอ หนูชอบกินผักไหมลูก
ชอบกินผัก
หนูชอบกินผักด้วย
ผักมันประโยชน์
ผักมีประโยชน์ โอ้ไม่เก่งจังเลยอะลูก
นั่นไงผักแคลไปแห้งมาแล้ว
เออ หนูชอบกินผักแคลหนู หนูไม่ค่อยสบายด้วยใช่ไหม
ใช่หนูก็เลยกินหนูก็เลยกินผักแคล
หนูไม่สบาย หนูก็เลยต้องกินผักแคล หนูเป็นโรคเลือดจางใช่ไหมลูก
ใช่
เออเป็นโรคเลือดจางด้วยเหรอ
หนูก็เลยกินผักแคลเยอะ
ต้องกินผักแคลเยอะๆจะอ๋อ
ใช่
ถ้ากินผักแคลเยอะๆ เราจะแข็งแรงขึ้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นวดเก่งมากเลยอ่ะ นี่ลุงจะหลับแล้วเนี่ย <laughs> ลุงพาไปซื้อขนมที่เซเว่นดีกว่า ไปปะ
ไปถูกหนูเคยไป
หนูเคยไป หนูชอบกินอะไรในเซเว่นลูก
ขนม
อ่าขนมใช่ไหม
ขนมที่มีประโยชน์แล้วก็น้ำที่มีประโยชน์
โอ้โห
Wow.
ขนมที่มีประโยชน์และน้ำที่มีประโยชน์แสดงว่าแม่สอนมาดีมากเลยนะลูก ถ้าไม่มีประโยชน์เราก็ไม่กินใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้ยน่ารักที่สุด
แต่หนูบอกถูกไปทุกวันเลยนะ
หนูหนูหนูบอกลุงไปถูกใช่ไหม
ใช่
อ่าโอ้นั่งนี้เลย จะได้บอกทางลุงได้ ไปเราพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไป
โอ้ย
แล้วบอกทางลุงด้วยนะ
โอเค
ไกลไหม
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลเหรอ
ตรงไปตรงไปลงนู้นเสร็จ
อ๋อ
ลงนู้นเสร็จแล้วก็แล้วก็ไปเลยนะตรงไปแล้วใช่ไหมตรงไปเลย
ตรงไปใช่ไหม
ใช่ตรงไปแล้วก็เจอมันก็เจอตรงนู้น
ทางของลูกนี่แบบว่าภูเขาแบบว่าใหญ่มากเลยตรงไปเลยนะ
ใช่
เฮ้ยลูกไอ้นี่กินได้เปล่าวะ
อะไรอะ
เนี่ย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 ลูกอะไรอะ
มะนาวโห
อ๋อรู้จักด้วยเหรอ
หนูขอกินเอาลูกต้องเอาลูกสีดำๆนะ
สีดำเหรอ
ใช่ให้หนูกินให้ดู
โอ้ จริงเหรอถ้าสีดำมันจะเปรี้ยวหรือจะหวาน
จริง หวานสีดำอ่ะถ้าสีถ้าสีแบบถ้าสีแบบนี้มันจะมันจะขม
นะไหน
ต้องล้างก่อน
ต้องล้างก่อนด้วยเหรอ
ใช่
อันนี้กินได้ไหมอันนี้อันนี้คือลุงไม่เคยกินเลยนะ
ใช่
แล้วมันกินได้จริงเหรอรสชาติเป็นไง
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานอยู่
เปรี้ยวตกลงเปรี้ยวหรือหวาน
หวาน
หวานเหรอ
ฮาเวน
ลุงว่าไปเซเว่นดีกว่า นะ
ไม่ไม่ไม่มีผลไม้เนี่ยนะ
เซเว่นมีผลไม้ด้วยเหรอ ลุงว่ามันเปรี้ยวมากเลยนะ
หนูชอบกินเปรี้ยว
หนูชอบกินเปรี้ยวเหรอระหว่างมะม่วง กับ
ไม่เอาหัว
ทุเรียน มะม่วงกับทุเรียนชอบกินไหน
ชอบกินทุเรียน
นี่จะมีเซเว่นให้ลุงจริงๆใช่ไหม
แล้วก็ตรงตรงไปเสร็จใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวไปฝั่งนู้น
โอ้ลุงต้องไปกี่กิโลถึงเจอเซเว่นเนี่ยลูก
ไกลอยู่
ตกลงไกลใช่ไหม ตอนแรกลูกลูกบอกว่าไม่ไกลใช่ไหม
ใช่
เยี่ยมมากเลยแล้วเราแล้วเราเรามาถึงขนาดนี้แล้วเราจะกลับหรือเราจะไปต่อดี
ไปตรงนี้
ไปต่อทางนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห
อันนี้ทางอันนี้ทางที่หนูไปโรงเรียน
อันนี้คือทางที่ลูกไปโรงเรียนเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วลูกมาไกลขนาดนี้เลยเหรอโรงเรียนลูกอะ ไกลขนาดนี้เราอย่าเรียนเลยมั้ง มาโรงเรียนไกลเกิน
หนูอยากย้ายโรงเรียนเหมือนกันเนี่ย
ทำไมถึงอยากย้ายโรงเรียนนะลูก
คุณครูไม่ให้ย้ายแล้ว
คุณครูไม่ให้ย้ายแล้ว
คุณครูไม่ให้ย้ายเพราะว่าคุณครูคิดถึงหนู
อ๋อคุณครูไม่ให้ย้ายเพราะคุณครูคิดถึงลูก
ใช่
อ๋อแสดงว่าลูกน่ารักลูกนวดให้ครูบ่อยใช่ไหม
ใช่
อ๋อครูเลยไม่ให้ย้ายโรงเรียนเลย โอ้ยไม่ธรรมดา
นวดนานมาก
นวดนานมากด้วย นวดนานมากเลยครูเลยแบบว่าอยู่โรงเรียนแล้วครูไม่ให้ย้ายแล้ว
อันนี้ว่าที่หนูมาทำบุญ
อ๋อลูกมาทำบุญด้วยเหรอ
ใช่
ลูกชอบทำบุญไหม
ชอบ
อ๋อชอบไหว้พระไหม อ๋อดีจังเลยลูก
หนูชอบสวดมนต์ด้วย
ชอบสวดมนต์ด้วยสวดมนต์แล้วจะได้บุญใช่ไหม
ใช่
อ๋อถ้าได้บุญแล้วเราจะชีวิตเราจะดีขึ้นใช่ไหม
ใช่
จะรวยขึ้นไหม
สวย
รวยด้วย
แล้วได้ไปซื้อหวยได้
เออรวยแล้วจะไปซื้อหวยเยี่ยมมากเลย
แล้วก็ไปซื้อของที่หนูอยากได้แคเบแคเบแล้วก็ทุเรียน
เออ โอ้อยากกินทุเรียนเหรอ แล้วที่นี่มีขายไหมอะ
นี่ที่ตลาด
เอาปะล่ะ
เอา
อยากกินจริงเหรอ ชอบใช่ไหม ไม่ได้กินนานแล้วหรือยัง
ยังไม่ได้กินนานเลย
ไม่เคยได้กินนานเลย โอ้อยากกินทุเรียน ทุเรียนครั้งล่าสุดนี่ปีไหนเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลยแล้วตกตกลงเราจะ เลือกเอาทุเรียนหรือว่าเราจะเลือกเอาเซเว่น
เอาทุเรียนแล้วก็เซเว่น
โอ้โธ่ ทางเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีตลาดหรือมันจะมีเซเว่นให้เราไหมโอ้มีศาล
มีเซเว่น
มีศาลอยู่ข้างทางด้วย
ไม่ใช่
โอ้
มีพระพระ
อ๋อพระก็พระ เออพระก็พระ แล้วลูกจะไปซื้อทุเรียนที่ไหนดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปซื้อทุเรียน เดี๋ยวมีตังก่อน
ซื้อที่ อ๋อเดี๋ยวมีตังก่อน
ดอกอันนี้กินได้นะแต่แต่ต้องต้มก่อน
ดอกไหน
ดอกที่ร่วงเมื่อกี้
ดอกสีเหลืองๆน่ะนะ
ไม่ใช่
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ ดอกสีขาวที่ผ่านไปเมื่อกี้
อ๋อลูกรู้ได้ไงมันกินได้อ่ะ
ตาเคยกิน
อ๋อลูกเก่งมากเลยอ่ะ แล้วที่
ไป ไปไปทางนี้ไปทางนี้เนี่ย
ไปทางไหน
ไปทางนี้ ทางนี้มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทางนี้มีแล้วก็ทางนี้มีเซเว่น
อ๋อ ทางนี้มีก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ทางนี้มีเซเว่น
ใช่
อ๋อลูกจะเข้าเซเว่นใช่ไหม หรือว่าลูกจะเลยไปเอาทุเรียน
<laughs> เนี่ยเซเว่นมีปั๊มน้ำมันด้วย
อืมตกลงเซเว่นหรือทุเรียนไหนมันน่าจะอร่อยกว่ากันวะ
เซเว่นดีกว่ามีน้ำมันมีปั๊มน้ำมันด้วย
นะเอางี้เราแวะเซเว่นก่อนแล้วกันนะ
เติมน้ำมันไหม
ไม่เติมแล้ว เดี๋ยวเอาตังค์ไปกินขนมดีกว่าน้ำมันไม่ต้องใส่ ดีไหม
เขาหายหัวเลยนะเนี่ย
เออเขาขายหวยด้วย
ใช่
ถ้าลูก
แล้วก็แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ
มีอะไรลูก
มีฉี่ มีที่ฉี่ด้วยนะ
เรามีที่ฉี่ด้วยที่นี่ มีรองเท้าไหม ไม่มีรองเท้า จับแน่นๆนะ
ไม่มีประโยชน์นะหนูไม่ประโยชน์
มีประโยชน์จริงเหรอ
ก็เห็นหนูก็เลยก็เลยเรียกมา
มีประโยชน์จริงเหรอ อะอะไรอีก พอพอแล้วใช่ไหม พอแล้วไปจ่ายตังค์ พอแล้วไปจ่ายตังค์นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อมันชนหล่นแล้วติดมาด้วยเลยเหรอ โอ้โห
ไม่เชิญเลย
ชนนี่ถ้าชนตรงไหนก็เอามาตรงนั้นเลยใช่ไหมโอ้โหไป
ไม่ฝากแม่ด้วย
เออฝากแม่ด้วยเออ เป็นไงน่ากินไหม
หนูลองชิมไปแล้ว
มันมี ลองชิมไปแล้วเหรอ
มันรสแอปเปิ้ล
มันอร่อยไหมล่ะ
อร่อยแต่รสแอปเปิ้ล
อร่อยแต่รสแอปเปิ้ล
อ่ะลองชิมสิ
จะดีเหรอ
นี่
กลัวหมดนะ
หมดก็ไม่เป็นไร หนูมีน้ำโค้กหนูกินน้ำโค้กก็ได้
เรากินน้ำโค้กก็ได้ น้ำโค้กมีประโยชน์ไหม
ต้องกินนิดนึงเด็กอะ
อ๋อ
เด็กกินเยอะไม่ได้
อืม
เพราะหนูเป็นหวัดอยู่
อ่ากินนิดนึงได้ กินเยอะไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เด็กกินน้ำอันนี้ได้
อืมอืมอืม
มีประโยชน์ด้วย
มีประโยชน์ด้วยอันนี้คือที่ซื้อมาเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยไหม หืม มีประโยชน์ไหมลูก
ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่เป็นไร
ไม่มี
ไปไหน
ไม่มีประโยชน์ก็ไม่เป็นไร
ไปทางนี้หนูเคยไปวัด
ลูกชอบไปวัดเหรอ
ใช่ อันนี้หนูเคยไปวัดทางเนี้ย
อืมอืม
ทางนี้มีวัดด้วยนะ
อ่าฮะ มีวัดด้วยเหรอวัดสวยไหม
นี่ สวย
เออ
และนี่ร้านอะไร
ขายมันต้มไม่ไม่ใช่มันต้มมันย่างอ่ะลูกกินมันย่างมันต้มบ่อยไหม
ได้กินบ่อยแต่ว่า แต่ว่าต้องลองชิมก่อน
ต้องลอง
ถ้ามีถ้าไม่มีถ้าไม่มีที่ย่างก็ลองชิมเปล่าๆก็ได้ถ้าเสร็จแล้วก็แล้วก็เอามากินชิมชิมชิมนิดนึงก็ได้
หมายถึงว่าเราลองชิมมันก่อนใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่เราจะชิมมันอ่ะเราต้องล้างมันก่อน
ใช่
ไอ้มันมันที่เขาขุดมาจากดินใช่ไหม
นะ ใช่แล้วก็ ดินมันดินมันติดใช่ไหมแล้วก็เอาไปล้างก่อนแล้วก็เอามากินได้
อ่า อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่า เราปลูกมันแล้วก็เราก็ถอนมันขึ้นมาแล้วมันก็จะมีหัวมันด้วยแล้วตรงหัวมันเนี่ยมันจะติดดิน
ใช่
ลูกบอกว่าเราสามารถชิมมันได้แต่ว่าเราต้อง
ล้างก่อน
ล้างก่อนอ๋อ แล้วชิมแล้วมันจะเป็นรสชาติแบบไหนอะลูก
รสชาติมันหวานแล้วก็ นี่เป็นฝาดฝาดหน่อยอ่ะ
หวานหวานหวาน
มันมันฝาดฝาดหน่อยอ่ะ
หวานหวานแล้วฝาดฝาดหน่อย
มัน ใช่
เออ
มันเป็นน้ำแต่มันไม่เป็นวุ้น
เออไอเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อมันเป็นน้ำแต่มันไม่เป็นวุ้น
มันรสแอปเปิ้ล
อ๋อมันรสแอปเปิลลูกชอบกินรสแอปเปิลเหรอ
ใช่
เออ
แอปเปิ้ลไม่ไม่ใช่แอปเปิ้ล
เอาไม่ใช่แอปเปิล
แอปเปิ้ล
แอปเปิลโอ้โหตายแล้วลุงเรียกผิดมาตลอดชีวิต
อืม
ลุงแอปเปิลตลอดเลยละ ต้องยิงมันต้องออกเสียงไงนะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิล อ๋อถ้าถ้าลุงแบบว่าไปสั่งแอปเปิลนี่คือแบบว่าไม่ได้กินแน่ใช่ไหม มันต้องแบบว่า
แอปเปิ้ล
แอปเปิล ดังนั้นลูกก็กินไปก่อนเรื่อยๆมันคือน้ำแอปเปิล แอปเปิล
แอปเปิ้ล
แอปเปิล
ไม่ใช่แอปเปิ้ล
<laughs> แอปอะไรนะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิล
ไม่ใช่
ฮะลุงพูดผิดเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอไม่ใช่
นี่ไงวัด
อ๋อวัด
วัดนี้ก็ได้วัดนี้ก็ได้
เขามีสองวัดเหรอ
ใช่ เมื่อกี้ก็เลยไปฝั่งนู้นนู่นไกลมากเลยไปไกลมาก
อืม
แต่วัดนี้มีอันนี้ด้วยนะหนูเคยมาแล้ว
เออ
ฝั่งวัดหนูเคยมาฝั่งวัด
สองวัดเคยมาแล้วใช่ไหม มาแต่วัดแต่เราอะมาวัดจะได้กินข้าววัดไหม ได้กินปะ
น่ากิน
ได้กิน ได้กินข้าววัดไหม ข้าววัดอร่อยไหม
อร่อย
ข้าววัดข้าววัดมีของกินเยอะไหม
เยอะ
อ๋อแล้วบ้าน
วัดห้วยลำไยก็มีนะ
อ๋อลำไยก็มีเหรอ โอ้ยวัดนี่ดีนะของกินเยอะเลย แล้วพระท่านกินเหลือไหม พระกินหมดไหม
ไม่หมดอ่ะ
พระกินไม่หมดด้วย
แล้วก็ พระก็เลยเหลือไว้ให้เรา
พระก็เลยเหลือไว้ให้เราเออแล้วบ้านหนูล่ะของกินเยอะไหม
กินหมดแล้ว
อ๋อ มีนะแต่ว่ากินหมดแล้วใช่ไหม อ๋อ ทำไมบ้านของกินบ้านลูกกับของกินที่วัดมันไม่เหมือนกันนะลูก ทำไมของที่วัดเยอะแยะมากมายเลย ที่เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเอาเอาอาหารไปทำบุญที่วัดใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วทำไมคนไม่เอาอาหารมาทำบุญที่ว่าบ้านเราบ้างอะลูก น่าจะดีนะ ถ้าเกิดเขามาทำบุญที่บ้านเราเราจะได้แบบกินเยอะๆไงลูก ดีไหมดีเออลุงก็ว่างั้นแหละ อันนี้คือ อันนี้คือนวดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นวดอย่างนี้ อ๋อ ดีจังเลยเนี่ย นี่ลุงถ้าเป็นอย่างนี้นี่ลุงขับได้ประมาณสัก ครึ่งกิโลแหละ
อ่ะแล้วจะไปถึงได้ไง
หลับ <laughs>
เราปวดหัว
<laughs> อืม โอ้ เฮ้ย นวดดีมากเลยเนี่ย
หนูเอาค้างไว้ตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวหนูจะ
ได้ไหม
ได้อยู่
โอ้ยสุดยอดเลยอะลูก เออ อ๋อนวดตรงนี้นวดตรงนี้ก็ทำให้ไม่ปวดหัวนะเนี่ย ใช่เปล่า
ไม่ปวดตา
อ๋อไม่ปวดตาเออ เออเข้าท่าเว้ย นวดอย่างนี้ก็สบายเลยเนี่ย
นะนะนวดก็ได้นะ
ลุง นอนก็ได้ด้วยเหรอ
ใช่
แต่ไม่ได้นอนตอนนี้นะเนาะ
ตอนนี้ขับรถอยู่
<laughs> ลุงรู้แล้วว่าทำไมครูไม่ให้ลูกอะย้ายโรงเรียน ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าลูกอะนวดให้ครูเก่งใช่ไหม
งานหนูไม่ได้นวดท่าแบบนี้
เออหนูยังไงนะหนูทำหนูหนูหนูนวดแบบไหน
นวดตรงขาได้
โอ้ นวดตรงขาด้วยเหรอ นวดแขนด้วย โอ้ยลูกเอ้ยลุงต้องเสียค่าทุเรียนแน่นอนอย่างเงี้ย
นี่ไง นี่ไงลุงปาน
เออ
ลุงพาลุงพาตามาผ่าตัดตรงนี้แต่ไม่ได้ผ่า
ทำไมถึงไม่ได้ผ่าลูก
เขาไม่ให้ผ่า
เขาไม่ให้ผ่า
เพราะว่าเขา เพราะว่าตาเป็นเบาหวาน
อ๋อตาเป็นเบาหวานเลยผ่าไม่ได้อีก
เนี่ยเนี่ย หนูมาซื้อหวยตรงนี้แล้วก็แล้วก็ติดติดกัน
หนูมาซื้อหวยด้วย
ใช่
ไม่ธรรมดาจริง
เนี่ยตลาดนี้แหละที่หนูเคยมา
ๆตลาดนี้ลูกก็เคยมาใช่ไหม
ใช่
เอออ๋อนวดไปด้วยสุดยอดเลย สบาย
เดี๋ยวหนูจะนั่งเลย
นั่งได้ด้วยใช่ไหม ลูกอยากกินอะไรไหมอยากกินข้าวมันไก่ไหม
แต่กินทุเรียนกว่า
อยากกินทุเรียน ว้ายเสียตังค่าทุเรียนแน่เลยอย่างนี้ ถ้าเจอทุเรียนแล้วจะเอาจริงๆใช่ไหม
จริงๆเดี๋ยวว่าแต่ว่าเราพรุ่งนี้
ทำไมถึงรอพรุ่งนี้ล่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราไม่มีตังค์เราก็เดี๋ยวค่อยซื้อ
อ๋อเราไม่มีตังค์แต่ลูกก็อยากกิน
ใช่
แต่ว่าไม่มีตังค์
ก็เลยก็เลยอดไปก่อนไง
ก็ต้องอดไปก่อนอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็ แล้วก็ถ้ามีตังค์เราก็กินได้
ถ้ามีตังค์ก็กินได้เหรอลูก
ใช่
ลูกนี่นวดเก่งนะ ถ้าเกิดว่าลุงจะให้ จะให้รางวัลสักหนึ่งอย่างอยากได้อะไร
เอาทุเรียนมานี่เลย
เอาทุเรียนวันนี้เลยเหรอ เอา อย่างนั้นลุงก็ต้องหาทุเรียนนะ
อย่าเอานิ่มๆนะหนูไม่ชอบนิ่มๆไม่นิ่ม
เอา ชอบนิ่มไหม ไม่ชอบนิ่ม
ไม่ชอบนิ่ม
ชอบแบบกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
โอ้ยกินเป็นซะด้วยชอบเหมือนลุงเลย
<laughs> ก็ลุงกินกับหนูสิ
<laughs> อ้าวได้กินด้วยกัน
ซื้อมาสองอันนะ
เออซื้อสองอันเลยกินด้วยกันเลยนี่
นั่นไงร้านทุเรียน
เออนี่ เอาแล้วจะเอาทุเรียนใช่ไหม
ใช่ จะเอาทุเรียน
อ๋อ เอาทุเรียน อ่ะลูกเอาอันไหนชี้
อันนี้
อันกลางน่ะเหรอ อันกลางนั้นใช่ไหม เอาเอาทุเรียนให้หน่อยครับในในนั้นนะฮะ อันกลางอันกลางล่าง
อันนี้เหรอครับ
อันบนอ่ะ หกเก้าเจ็ด เอาละมา
ลองสัมผัสเนื้อได้นะครับ
เนี่ยกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมครับ
กรอบนอกนุ่มในครับผม
โอเคกรอบนอกนุ่มใน โอเคไหม
เลี้ยงเขาวันไหนนะพ่อ เผื่อผมจะได้เป็นลูกตาครับพ่อ อ๋อลงรักเหรอครับ
จับแน่นๆกระโดดขึ้นมา
อันอันนี้เป็นคนตา
ทำมันนั่งขนาดอ่ะนะ
อันนี้เป็นคนตา เป็นของตาคนนี้
ตกลงให้ตา ให้ตา
อันนี้อันตาของตา
ของตาตาก็ตาวะโอ้โหทำไมถึงเรียกตาล่ะลูก ลุงก็พอไหม
ไม่ หนูจะเรียกตา
ตา อ่ะตาก็ตามาอันไหนให้ตา
อันนี้อันอันนี้ให้ตา
อันไหนให้ตาอ๋ออันไหนตาแล้วอันไหนของหนู
อัน อันนี้ของอา
อ่าอันของอา
หนูเอาอันเล็กเอาอันนี้
แล้วอันไหนให้แม่
เอาอันนี้อันนี้ของแม่
อันนั้นของแม่
หักครึ่งก็ได้นะอันเนี้ยมันยาวเกิน
<laughs> ของใครหักครึ่ง ของตาปะ
ใช่
ของตาหักครึ่งแบ่งให้คนอื่นบ้าง
ใช่
เพราะว่า
มันยาวเกิน
มันยาวเกินนะก็ได้ ของตาแบ่งให้คนอื่นบ้างก็ได้ของตา มันเยอะเกินใช่ไหม
ใช่
เยอะเกินแล้วลูกกินพอเหรอ
สอง
อันเล็กลูกกินพอเหรอ
พออันนี้อันนี้ของแม่
อันนี้ของแม่
แล้วอันนี้ของหนู
อันนี้ของหนู
อันนี้ของอันนี้ของอา
อ่าอ่าตาโทนตาโทนนะ
โอ๊ยผิดอันนี้อันนี้ของตาอันนี้ของอา
อันนี้ของ อ่าอ่ะตาได้อันใหญ่สุดแล้วลูกได้อันเล็กสุด
ใช่
อันนี้เป็นค่านวดนะรู้ไหม
นี่
นวดนวดแล้วก็นวด
อันนี้อันนี้ค่านวดอันนี้ซื้อให้หนู
อ่าก็หนูนวดก็หนูนวดให้ใช่ไหม
แต่ตาก็ซื้อให้หนู
เออหนูนวดให้ตาตาก็เลยซื้อทุเรียนให้หนูเพราะว่าหนูอยากกินทุเรียนนะใช่ไหม
ใช่
เวลาไอต้องปิดปากใช่ไหม
ใช่
อืมเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ยลูก
ไม่ใช่หนูไม่สบาย
หนูไม่สบายคือหนูเป็นหวัดใช่ไหม
ใช่
อ่าเยี่ยมเลย
แต่หนูกินทุเรียนได้
โอ้โหเยี่ยมอีก หนู ไม่สบายแต่หนูกินทุเรียนได้
ใช่
ไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม <laughs> มันหอมไหม
หนูกินอันเล็กก็พอแล้ว
กินอันเล็กก็พอแล้วลองดมดมที่หอมไหม หอมไหม
ให้ลองดมข้าวหมดกันที
ได้ เออ
หนูดมก่อน
อ่าดมดิ
หนูดมของแม่
ดมดิ
เขาไม่หอมว่ะ
หอมไหม
ลองดม
หอมชื่นใจจังเลย
เป็นยาดมแล้วกัน
เป็นยาดมไปเลยทุเรียนเนี่ยนะ
ใช่
อืมสบายเลยเนี่ยกินอยู่ในรถตาเต็มเลยเนี่ย หอมเลยทีนี้พอตาขับรถก็หอมแต่ทุเรียนยาวไปจนถึงกรุงเทพเลย <laughs>
ยังไม่ได้เปิดกระจกเลย
เออจริงๆมันต้องเปิดกระจกดิ
แกะปั๊บกลิ่นหอมปั๊บ
แกะปั๊บกินหอมปั๊บ เอาละลูกกินเลยอ่ะ ลูกกินให้อร่อยเลย
ไม่ได้
เออเอา
อันนี้ของแก
เนี่ยเรื่องใคร
อันนี้ของแก
ของตาโอเค อันนี้ของใครของลูก
อันนี้อันนี้ของแม่
เอาเอาเอาให้แม่อ่ะ
อันนี้อันนี้หักก่อน
อันนี้ต้องหักก่อนอ่ะ
โอ้ย
โอ้
กรอบนุ่มๆหน่อยอ่ะ
เออไปเลย นุ่มกรอบนอกนุ่มในด้วย
ใช่
โอ้โห
หักครึ่งก่อน
เอาเอาเอา เอากิน
มันนิ่มอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย กรอบไหม
กรอบนอกนุ่มในมาก มีความสุขไหม อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยจังเลยอ่ะ
หนูเห็นในคลิป
อืม
หนูเห็นในคลิป
ว่า
หนูเห็นในคลิปเพราะว่าเพราะว่าหนูเห็นตาอยู่ในคลิปหนู
หนูเห็นตาด้วยเหรอ
อยู่ในคลิปหนูอ่ะ
อยู่ในโทรศัพท์หนูใช่ไหม
ใช่
ตาอยู่ใน YouTube มาดิ ใช่ไหม อ๋อ แล้วพอเห็นตัวจริงๆแล้วเหมือนในโทรศัพท์ไหม
ไม่เหมือน
<laughs> เป็นไงลูก
ในโทรศัพท์หล่อกว่า
ว้า <laughs> แล้วตัวตัวจริงไม่หล่อเหรอ โอ้โหทำไม
ในโทรศัพท์หล่อกว่า
ในโทรศัพท์หล่อกว่า ในโทรศัพท์มันใช้แอปอะตาก็ต้องใช้แอปบ้างแหละให้ตาหล่อมั่ง ผิดไหมที่ใช้แอป
ผิด
<laughs> อร่อยไหมล่ะ มีความสุขไหม
แต่อาไม่เก็บเม็ดไปปลูกอ่ะ
เม็ดเนี่ยเหรอ
ใช่
เก็บไว้ปลูกได้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเก็บไว้ปลูกลูกจะได้มีต้นทุเรียนกินใช่ไหม กินไปอีกอันหนึ่งเลย
แม่ จะเหลือไว้
เหลือไว้ให้ใครอ่ะ
เหลือไว้ให้แม่
เหลือไว้ให้แม่อืมหลังจากที่เขากินทุเรียนเสร็จเขาก็บอกว่าตาพาหนูไปขับรถแล้วเดี๋ยวหนูจะขับรถพาตาไปบ้างนะ แล้วตานั่งตรงไหน จริงเหรอ ไป โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ไปได้จริงใช่ไหม
ดูคนขับด้วย
โอ้เก่งอ่ะ อย่าอย่าลงในบ่อด้วยนะ ตาไม่เอานะ
แต่ต้องเอาขาขึ้น
จะรอดกันไหมเราอ่ะ รอดแน่นะ โอ้เก่งจังเลยวะ โอ้เอาเอาเอา
เอาขาลงได้
เอาขาลงอ่ะ ในที่สุดผมก็ได้เลื่อนตำแหน่งจากลุงกลายเป็นตา และพอผมกลับมาผมก็ได้ตำแหน่งใหม่อีกนะ ลองฟังดูครับ ผ่านไปสองวันก็มีสาวน้อยส่งข้อความมาหา
คิดถึงพ่ออ่านนะพ่ออ่านคิดถึงหนูไหมถ้ามีแม่แล้วก็มาหา พ่ออ่านคิดถึงหนูไหมบ้านและเธอหาหนูด้วยนะคะ
คิดถึงมากเลยลูก นั่นคือความรู้สึกที่ผมส่งกลับไป และหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกันอีกครั้ง